สวัสดีครับ นะครับวันนี้ก็จะพามาซ่อมพัดลมนะครับ พัดลมที่ลูกค้าเอามาให้ซ่อมนะครับ สำหรับอาการของพัดลมเครื่องนี้นะครับ นะครับเปิด เปิดติดครับ ใช้งานได้ทุกอย่าง นะครับเปิดติดใช้งานได้ทุกอย่าง แต่ว่า เปิดได้สักพักหนึ่ง นะครับเปิดได้สักพักหนึ่งเนี่ย ก็จะ เริ่มหยุดหมุนนะครับหมุนช้าหมุนอืดนะครับ เอามาให้ผมเช็คผมลองเช็คแล้วครับแล้วก็ถอดล้าง หยอดน้ำมันอะไรเรียบร้อยนะและลอง อาการก็เป็นเหมือนที่ลูกค้าบอกนะครับ ก็ ผมมาพบ สิ่ง ผิดสังเกตผิดปกตินะครับก็คือ นะครับ ผมโยกดูครับมันจะมีการขยับ นะครับแล้วก็ตอนที่มันเปิดได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยครับ มอเตอร์นี่จะร้อนมากเลยครับจับไม่ได้นะครับ มือเนี่ยพองเลยนะครับ ร้อนมาก ครับและสิ่งที่ผมสังเกตดูก็คือ เนี่ยครับมัน ขยับได้นะครับ มันน่าจะ เกี่ยวกับบูชนะครับ บูชมันสึกหรือไม่ก็เป็น แกนตัวนี้ครับมันสึก ก็ก็ต้องถอดดูอีกทีหนึ่งนะครับ ที่แรกผมก็มาคิดนะครับว่ามันเกิดจากอะไร นะครับทุกอย่าง ไม่มีเสียครับไม่ หมุนปกตินะครับมันก็ เนี่ยครับ พัดลมมันก็หมุนธรรมดาไม่ฝืดไม่อะไร นะครับแต่ว่า ผมลองมาโยกดู นี่ครับ มันมีการขยับ นะครับมีการขยับ นะครับแล้วก็จะลองมาซ่อมดูนะครับ อาจจะได้เปลี่ยน ทั้งแกน แล้วก็ เปลี่ยนบูช แต่ก็ต้องถอดดูก่อนนะครับมันก็ไม่ขยับมากนะครับถ้าไม่สังเกตจริงๆจะไม่รู้เลยนะครับ หมุนได้สักพัก นะครับหมุนปกติเปิดใหม่ๆหมุนปกตินะครับได้สักพักหนึ่งจะเริ่มหมุนช้า เริ่มหมุนอืดนะครับ แล้วก็หมุนไม่ไป นะครับแล้วก็มอเตอร์เนี่ย ร้อนนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะร้อนแบบจับไม่ได้เลยนะครับ นะครับเมื่ออาการ ตามที่เคยซ่อมมานะครับถ้าอาการเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็คือ ทุ่นนะครับกับโรเตอร์ นะครับ เอ่อ มันเสียดสีกันนะครับ มันเสียดสีมันเบียดกันนะครับแล้วทำให้เกิดความร้อน นะครับ น่าจะเป็นกับบูชแล้วก็ แกน นะครับตัวนี้นะครับ มันสึกนะครับทำให้มันขยับได้เนี่ยครับ นิดเดียวเองนะครับ แต่พอดูข้างในนะครับ มันจะเบียดกันเลยครับ ครับเดี๋ยวลอง ถอดซ่อมเปลี่ยนดูครับ ได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวค่อยมา ว่ากันอีกทีครับผมขอตัวแกะก่อนนะครับ จะเอาผ้ามารองเลยนะครับ ครับสังเกตดูแล้วก็ แกนสึกครับ ตรงนี้ครับน่าจะได้เปลี่ยน แกนตัวนี้ใหม่ นะครับแล้วก็เปลี่ยนบูทนะครับ เดี๋ยว ไปเปลี่ยนครับ นี่ครับบูทบูทใหม่ ใส่แล้วนะใส่แล้วคือแกนไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ คิดว่าแกนไม่มีปัญหา มีปัญหาแต่กับตัวบูทนะครับดูครับตัวนี้มัน เนี่ยครับ มันยังฝืดๆอยู่เลยครับเห็นไหมครับ ไม่มีขยับเลยครับ ก็คงจะเปลี่ยนแต่บูทนะครับแกน ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวจะถอดตัวเก่าออกมาสวมให้ดูนะครับ ครับ อันนี้คือตัวเก่าครับ นี่ครับ รวมเลยครับ แล้วก็ขยับได้นะครับ นี่ครับ นี่ เอา นี่ครับมัน นี่นะครับ คือ บูทสึกครับ สึกมาแล้ว อันนี้อันใหม่ครับ ไม่ลงกันครับต้องกดลง นี่ครับนี่คืออันใหม่ นะครับมืดเนาะ นี่ครับมันไม่ลงกันครับ เดี๋ยวลองมาดูอันเก่า นี่คือ ตัวนี้คือตัวเก่า นี่ครับ เห็นไหมครับ ครับ นี่ครับ นี่ครับมาจากตรงนี้ ถอดมาแล้วครับโดยการงัดออกนะครับ ผมไม่ได้ ออบอกวิธีถอดบูทนะครับเพราะว่านี่ผม ให้ดูอาการที่มันเสียนะครับครับเดี๋ยวผมจะประกอบก่อนครับผม
พ่อ ถ่ายคลิป เดินมาได้ป่ะ